ก่อนรับชมคลิปฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแม่ใหญ่เพ็ญด้วยนะคะ รับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า เปิดวาร์ปกันค่ะทุกคน เปิดวาร์ปกันที่สวนผักค่ะ ตอนนี้ฝนกำลังตกลงเม็ดเม็ดนะคะ หลังจากที่ลมพัดไปนะคะ ความเสียหายที่เกิดขึ้น โอ้โห กิ่งไม้หัก แล้วมันมีนี่เลยค่ะ น้องฟักน้องแฟง น้องมะละ อยู่ด้วยกันหมดเลยค่ะ ดู จะรอดไหมเนี่ย แล้วจะทำยังไง จะเอาขึ้นยังไงคะเนี่ย ดูสิทุกคน กิ่งน้องฟักน้องแฟง ยอดมาถึงนี่เลยค่ะ ทำยังไงดีคะ ถึงจะเอาเขาขึ้นได้ ดูสิ หักหมดเลย เขามีลูกด้วยอ่ะ น้องมะละก็มีลูกค่ะทุกคน ดู ไม่ใช่ลูกเดียวนะ ตรงนี้อีกเนี่ย เนี่ย โอ้ย เฉอะแฉะด้วย ดู ถั่วพูก็งามเกินบรรยาย อึ๊บ พาทุกคนไปดูค่ะ น้ำหยดใส่หัว โอ้ โหกิ่ง หมดเลย โอ้ ต้นหอม เละค่ะ น้ำท่วมเจิ่งค่ะ สงสัยต้องถอนต้นหอมออก เอาไปตากไว้ปลูกใหม่ค่ะทุกคน โอ้ย เนี่ยมันล้มหมดแล้ว เอาไว้ไม่ได้แล้วค่ะ ต้องถอนออก รักษา หัวเขาไว้ก่อน มันโดนฝนเยอะค่ะ ฝนตกหนักมากเลย นี่ถอนมันออกเลย เดี๋ยวเอาไปตาก เอาไปผึ่งลมไว้ ลุยน้ำค่ะ พาทุกคนลุยน้ำ <laughs> แปลงผักเรา ตรงนี้เป็นค้างบวบนะคะ บริเวณค้างบวบนะ อุ้ย ขาดเลย นี่ ถอนออกเลย เดี๋ยวค่อย ให้น้ำแห้งแล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่ เดี๋ยวฮ่องกงฟูจะถามหา ไอ้ยะ โอ้ย ไม่ออกด้วย อุ้ย หอย หอยทากก็มา ถอนออกเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอา ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทนะคะ ขออภัย นี่ ได้เยอะอยู่นะ โอ้ค่ะ คลิปนี้เรียวๆไปเลยจ้ะ โน่นค่ะ มะระก็ เน่าค่ะ เน่าเลยจ้ะ มะระเน่าเลยจ้ะ นี่ค่ะ ที่ห่อไว้วันนั้นนะคะ ไม่ได้กินค่ะ เรียบร้อยไปแล้ว อันนี้ก็มีลูกใหม่อยู่นะคะ แต่คงไม่ห่อแล้วค่ะ ปล่อยตามยถากรรม โอ้โห ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมคะ นี่ หอยทากค่ะ นี่ อือหือ ไม่ได้มีแค่นั้นนะคะ โน่นค่ะอยู่บนยอดเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นตรงใบไหมโอ้โห สุดยอดจริงๆค่ะทุกคน โอเคค่ะ พามาดูความเสียหายแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวฝนหยุดก็จะมาจัดการค่ะทุกคน ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย